ดราม่าเริ่มเดือด ซูซี่สุษิราเจอชาวเน็ตคอมเมนต์ หลังเจอข่าวลือปาร์ตี้โควิด ร่วมแก๊งไม่ใส่แมส มีข่าวลือสนั่นโลกออนไลน์ออกมาว่า นักแสดงสาวซูซี่สุษิรา หรือที่เรารู้จักกันในนามแม่มะลิ นักแสดงสาวจากเรื่องบุพเพสันนิวาสค่ะ ที่เจ้าตัวกำลังมีกระแสข่าวลือออกมาอย่างหนาหูว่าเธอติดโควิด หลังเดินทางไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ในวันเคาท์ดาวน์ช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยเจ้าตัวนั้นได้โพสต์รูปภาพเที่ยวสถานบันเทิงและปาร์ตี้กับไฮโซมากมาย หลังจากนั้นซูซี่ก็ได้มีอาการป่วยและไปตรวจหาเชื้อ ซึ่งผลออกมาเป็นลบหรือติดโควิดนั่นเอง งานนี้ทำเอาเหล่าดาราไฮโซคนดังที่ไปร่วมปาร์ตี้กับเธอ ต่างก็แห่กันไปตรวจหาเชื้อ ผลปรากฏว่าติดเชื้อโควิดกันกว่า สามสิบ คนเลยทีเดียว โดยสาวซูซี่ได้ลงคลิปแดนเบาๆใน ไอ จี ส่วนตัวช่วงปีใหม่ ซึ่งในรูปนี้มีคนมาคอมเมนต์ต่อเธอทันทีว่า ความประมาทไม่ใส่แมสของคนปาร์ตี้ ทำให้เห็นว่าวัคซีนไม่ได้ช่วยป้องกันโควิดได้เลย วนมาลูปเดิม ขาดความรับผิดชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย